<laughs> ประกายแสงสีแดงเหรอ
ไอ้ยาไอ้เหี้ยมึงจะพ่นอะไรใส่กูนะเรามึงจะพ่นที่อะไรนะมึงพ่อมึงดิมึงพ่อมึงดิ ไอ้เหี้ยมึงใหญ่เท่าไอ้อะ
เออไม่ได้ใจที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ ใหญ่เท่าไอ้
ไม่ได้ปลอดภัยกูมากกว่าไอ้
เฮ้ยแต่กูกินอะไรมาไอ้ปืนเล็กก็ดีนะเหี้ยมึงก็ดีนะกูว่า
อ้าว
พ่อไม่น่าอยู่เหี้ย
ไอ
โอ้ย
เอางี้ฮิวทั้งสองกระบอกไปเลยไอ้
ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ยกู
ตีนนานจัด
เหี้ยกูวิ่งหลบไปพ้น โอ้โห
วิ่งหลบไม่พ้นโอเคงั้นกูไปจ่ายดีได้อ่ะ กูไปจ่ายดีได้ไอ้
กูวิ่งหลบไปพ้น
เราไม่พ้นเอาปืนใหญ่เลยไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตาย
อะไรวะ
สภาพแต่ละคนเนี่ย
อะไรวะ
ตายเลยจังตายเลยจังวะพี่
ไอ้เหี้ยกูออกจาก
อ้าว
cutscene มาเลือดกูเหลือครึ่งหลอดกูติดพิษตรงไหนก็ไม่รู้
กูเข้า quest ได้ยิบแล้วไอ้เหี้ยกูไอ้ยิบกูมาช่วยได้
เฮลบีเฮลบีแบบ12 โดนลงมาโดนลงมา
กูกำลังไป ได้เลยได้เลยได้เลยโอเค
โดนลงมาโอ้โหไอ้เหี้ยพ่นควยเลยที่ไหน
ไปกันไปกันไปกันไปกิน
โอเค
มันจะพ่
ข้าวไปดิ
โอเค
นควยเลยเนี่ย
พี่ตีออก quest มาเด้อพี่
ตีเอามายัง
ออกยัง
พี่ตี
ออกอยู่
ทำไมออกไม่ได้
เออทำไมไม่ได้
กำลังออกอยู่
ทำไมออกไม่ได้
เร็วๆไอ้กิฟจะตายแล้ว
I'm coming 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 I'm coming
เหี้ยมันเหี้ยมันกัดกูไปทีนึงก็ได้มันกัดคอกูไปทีนึงก็ได้
โอ้คอมึงไม่ขาดเลยเย็บ
กินข้าวเลยแล้วกินข้าวแล้วกันไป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 
โอ้ยลูกบอลจะโอ้ยไอ้เหี้ยเป็นแม่
อย่าไม่โชว์อย่าไม่โชว์เร็วไอ้โบเร็วเพื่อนกูจะตายแล้วเร็ว
ไฟกูจะแห้งแล้ว
หมา โอ้ยไอ้หมาเหี้ย ไอ้หมาเหี้ย
หมาโง่จะทำให้ดูเย่
โอ้ โอ้
ไอ้ด่าหมาโง่ปุ๊บตาแดงแล้วไอ้ตาแดง มึงด่ากูเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแมวกำลังจะฮิวกูพุ่งเข้ามาปุ๊บแมวไม่หายไปเลยไอ้เหี้ย
ทำไมกูโหลดแบบช้าแต่ว่าเออไปแล้วไอ้เหี้ยกูกำลังบินไป
เดี๋ยว no
ยิ้มกูกำลังวิ่งไปเฮ้ยลอยเก็บแป๊บนึงกูไปแล้ว
no no
ยิ้มไปแล้วไปแล้ว
no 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 no
ขอเก็บเธอแป๊บนึง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูกำลั
I'm coming I'm coming I'm coming ยิ้ม
งไปแล้วเพื่อน
I'm coming I'm coming อยู่ไหนทางออกอยู่ไหนวะทางออกทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่นี่
กูไปแล้ว ทางออกอยู่ไหน มึงหาทางออกไม่เจอ
หาทางออกไม่เจอ
ไอ้เหี้ยนี่
อ้าวกูลืมกินข้าวไอ้เหี้ยกินข้าวก่อนแป๊บนึง
เออดีมันหนีได้เหี้ยโดดลงไม้นะพี่มึงโดดลงไม้นะมึงโดดลงไม้นะเหี้ย
อ๋อข้างบน
เอาต้องย้ายแมปด้วยนี่หว่า
โดดลงไม้นะพี่ไปเร็วจังวะเหี้ย
12 ใช่ไหม 12
หายมันอยู่ข้างหน้ากูเลยครับไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหน้ากู
โอ้โห ไอ้เหี้ยมันอยู่
ไอ้เหี้ยเจอลากิน่าด้วยอ่ะเติร์บอลบอกว่า
มันเติมเหรอ
ไม่เติร์ไอ้เหี้ยไม่เติร์ไอ้เหี้ย
อ่ะเป็นมิตร
เติร์บอกว่า
มัน
กันเหรอ
เติร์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 
มีพี่ชาโดอยู่ข้างล่างอ่ะชาโดกำลังเดินขึ้นไปหาพวกมึงอ่ะ
ใช่ชาโด
ชาโด
ชาโดไอ้
ทำไมต้องเป็นชาโดวะ
นากานากา
มันเติร์หรือไม่เติร์ไว้เนี่ยกูดูไม่ออก
นากาไงนากา
ไอ้เหี้ยมันดูไม่เอากูแล้วไอ้เหี้ยไม่เอากูแล้ว
เติมแล้ว
เติร์แล้วโอเค
เติบเติบเติบ
แบบลากิน่าธรรมดากับหมาโง่ๆตัวหนึ่ง
อุ้ย เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหนอนยิงเลยอะ
อ้าว
อุ้ยเด็กหน้ามึงเอากูเฉยเลยไอ้เหี้ย
ลาเกน่ามาแจมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เลยหมาเหี้ย
ยังจะเก็บรอยนะกู
ลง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 
โอเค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 
ลงลง
ไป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 
ไปไปไป
ไปกลับมาที่เดิมหางมึงกูขอนะ เฮ้อ
อู้ มาแล้วเย้มาแล้วโอ้โห
เด็กแป๊ะเลยเฮ้ย
ออร่าโคตรเท่เลยสัตว์
ประกายแสงสีแดงไอ้
เหี้ยกูโดนทำมาก่อยเลยเหี้ย มึงกลายพันธุ์ยังไงของมึงเนี่ย
มันเร็วจังวะ
อุ้ย
เฮ้ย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  โอ้โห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 ตี damage ไม่ค่อยเข้าด้วยโอ้โหโอ้หนานี้
อุ้ยอ้าวอุ้ยอุ้ย
โอ้โห โอ้โห
กูอยากเอาโล่มากูอยากเอาโล่มาจังเลย
มันแค่พูดไว้
อุ้ยอ่ะ
อ้าโอ้โหความแรงนี่มันอะไรกัน
แล้วกูก็เลยเปลี่ยนอาวุธไอ้สัตว์เลย
ยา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 โอ้โหนี่กูบล็อกจริงวะเนี่ยโอ้โห
หลอนแล้วไอ้
โอ้ใจเย็นใจเย็น
คนคนคนบล็อกขึ้นหลอนแล้วเลือด
ไอ้แม่งเอาปืนใหญ่มาได้ใช่ไหม
ชิบหายแล้วกู
ไอ้เจ้ย
เฮ้ย อ่ะเฮ้ยอ่ะโอ้ย
ทำไมไม่เอา
ทำไมกูไม่เอาชาร์จเป็ดไปแล้วไว้เหี้ยกูก็ลืมทุกทีเลย
ไม่โดนโว้ยไม่โดนโว้ย
เออ แมลง
เฮ้ย
แมลง
อะไร
เดี๋ยวกูเจ็บกูเจ็บโดนไอ้
อุปกรณ์
โอ
อุ้ย้
เธอบอกอีกแล้วกับกากา มึงหวดอะไรมึงจะหวดยังไง
ไอ้เจี๊ยเอ้ยมึงมาขวดอะไรกันตรงนี้ไอ้เจี๊ย
ไปบอล ดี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  ช่วยลดแรงแรงกูหน่อย
เดี๋ยวหน้ากากไม่อยู่ที่เดิมหรอไอ้เหี้ย
อยู่ที่อ่ะ
อืม
5,000 เท่
นากาโดนไป5,000
โอ้โห
โอ้โห
โยนเด็กไอ้โยน
รุนแรง รุนแรงซะเหลือเกิน นั่นนั่นยังจะตามไปกัดเขาอีก
กูอยากขี่ได้
ไอ้
กูจะขี่หน้ายังไงกูจะดีดหน้ายังไงวะ
ชิ้นส่วน
คิดเลยยุบกูว่า แบบมันก็โล่งไอ้เหี้ย
แล้วเรียกว่าเมเลกูเลย
พี่ติ๊ก
เออ
เปิดแผลที่หน้าให้กูเลย
โอ้โห
เปิดไอ้เหี้ยแล้ว มันยัง
สมิธแอ็กเปิดแผล
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยหันไปเลยหัน
โอ้
เฮ้ย
ไปหัน
ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
ไม่พ้นใส่กูด้วยไม่พ้นใส่กูด้วยเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้มึงหลบได้มันไม่เร็วมากหรอก
มันไม่เร็ว
ไม่ได้ว่าไอ้พูดมาได้เลย
ไม่เร็ว ไม่เร็วมาก
คืออะไรมันไม่เร็วมึงเกมความสามารถในการหลบของมึงหรอก
โอ้โห เอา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 
มันโดนมังกรเหรอวะไอ้เหี้ยใช่ไหม
ขี่แล้ว
ไอ้โอเคโอเคไม่อยากไอ้เหี้ยมันขี่ได้ไงวะไอ้เหี้ยมันไม่หลุดได้ไง
โอ้โห จี้แต่
ไอ้เหี้ยมันไม่หลุดได้ไงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันยิ่งกว่าการทิ้งอีกเหี้ย
ไอ้ตีหาง ตีหางไอ้ตีหาง
ลวก
เอาเหี้ยลูกเหี้ยมึงลบยี่เหรอ
ลบเอาลูกแล้ว
มึงลบยี่เหรอหางฉันหางเธอหางเธอ
ลบจะ ลบแบบดื้อๆเลย
นี่ไงจังหวะเปิดหน้านี่ไง
ฉันขอนะ
จะ
จังหวะเปิดหน้าได้แล้วไอ้สัตว์
เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
โอ้
โอ้โห
ไอ้ข้างหลังโอ้โห
เฮ้ยโอ้ โห
โว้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 
อะไรของกูวะไอ้เหี้ย
no โอ้ no no no
เฮ้ย ติดมังกรด้วยเหี้ยชิบหายแล้วเฮ้ย
ไอ้เคียไม่ตีหลังกู
เลย
ไอ้ตายแล้วเหี้ยมึงอะ
เฮ้ยอะไรกันวะ
ไอ้ยาติดตามมาก่อนเลยนู่ โอ้โห
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เชียนี่มึงจะเก่งเกินไปแล้ว
มึงสะบัดอ่างทำเหี้ยอะไรตอนกูกำลังจะเปิดไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงเป็นตัว
เดี๋ยวมาเลยครับอีกนัดหนึ่งครับ
โอเคโอเคโอเค
ช็อตดีวะไอ้เหี้ยแม่งไม่ช็อตวะ4 นัดแล้วด้วยไอ้เหี้ย
โอ้มังกรอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โห
โอ
ช็อตสักทีไอ้เหี้ย
้
โอ้โห
6 นัดแล้วนะ6 7
กลัวมันตันกลัวมันตัน
มันต้านเออกูว่ามันต้านว่ะ
อะไรเนี่ย มันตันอะไรวะ
เออ
เหี้ย
มันดูไม่เป็นอะไรเลยนี่
เหนื่อยเหรอ
เฮ้ยมันเหนื่อยตรงไหนวะพี่มันเหนื่อยตรงไหน
อุ้ยไม่เหนื่อยไม่ไกลแล้ว
มันเหนื่อยอะ
พูดมาได้วันเหนื่อยพูดมาได้วันเหนื่อย
มันเหนื่อยอะ มันเหนื่อยอะ
โอ้ มันน่าจะเป็นชุดใหม่แล้วนะพี่
อืม
ชิบหายแล้วไม่ใช่ไปชิบหายหมดเลย
โอ้โห โอ้โหชุดใหม่เหรอ
น่าจะเป็นชุดใหม่แล้วนะพี่
ทำไมผีเสื้อมันชี้กูมาทางนี้เนี่ย
นั่นดิ
หิ่งห้อยออกหิ่งห้อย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 
ผีเสื้อ
เฮ้ยเหี้ย
กลายเป็นผีเสื้อไปซะแล้ว
สวัสดีครับนากาเราไม่ทำอะไรกันเนาะ
ไม่มันไม่ทำอะไรเราเนาะ
โอ้ยมึงเนาะ โอ้ย
โอ้ มา
โอ้ย
มาเข้ามา <coughs> ยิ้ม
ดุจังเลยเล่ามึงอะ
เฮ้ยยิ้ม
เจ๊โดนนัดเดียว
ยิ้มไม่แน่เสื้อกับหมวกกูอาจจะไปไอตัวนี้ก็ได้นะ
โอ้ยไปหมดเลย
เหี้ยกูบอกเลยกูไม่มาแล้วไอ้เหี้ยกูไม่มาแล้ว
<laughs> เอาไม่มาแล้วเหรอ <laughs> เอาไม่มาแล้วเหรอ
ไม่โอโดก็รอบมันบางมันไม่เท่าน้ำมือดอกเนี่ย
หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวที่แล้วนะยิ้มนะ
มันจะได้พอได้
อ๋อพอได้
พอได้อันนี้ไม่เอาอันนี้กูไม่เอาเหี้ยกูบอกเลย
โอเคโอเคโอเค
มันก็มามือเคยดอกนาเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
ไอ้เหี้ยตีสถานะกันสองคนแล้ว
เหี้ยกูใส่ผ้าคลุมอยู่แล้วเมื่อกี้กูใส่ผ้าคลุมอยู่เจ็บ
มึงคาดหวังอะไรพาคุมวิทยาตีไว้
เหี้ย
วาย
หาง
โอ้ยเหี้ยยังจะโดนสะกิดสะกิดอีก
เออ
โอ้ย กูลืมเห็นเลยตัวเอง
เฮ้ย
ไม่ได้เยอะถ้าตามก็คือหลอกกูไม่ยอมเยอะ
ขี่
ไปเลยโอเคโอเคกินยาไว้หนึ่ง
เฮ้ย
ยาฟรีมีด้วยเยี่ยงกู
เอาหางเอาหางเอาหาง
ล่วง อือ
โอ้ยยิงหลัง
ย่า
หลังแอนเลย
อะไรพี่ตีพี่โดนอะไร โอ้โหกูว่ากูอยากเข้าไปดีกว่าวะว่ากูอยู่ข้างนอกนี่แหละ กูอยู่ข้างนอกนี่
ขาดโอเคอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว
กูไม่ได้ตีเลย
ล้มทีเดียวขาดเลยแบบโอ้
โอ้ยอย่า
ใช่ ใช่ล้มทีกูไม่ได้ตีเลยอ่ะ
โอ้ย
ใครมาฟันหลังกูอีกแล้ววะกูจะบล็อกมันกูต้องมาบล็อกเพื่อนกูอีกแล้ววะ
โอ้ยไอชิบหายนากา ไอชิบหายแล้วครับไอชิบหายแล้วครับโอ้ยโอ้ยปล่อยกูไปช่วยกูด้วย
มา
เฮ้ยมันไอ้ไม่ได้ไอ้มันเชื่องช้าทั้งคู่แหละ
โอ้ยเยอะช้ามากเลย
มันเชิงช้า
เชื่องช้าทั้งคู่แหละ
ขึ้นบนได้เยอะไปไม่อยู่ได้เยอะ
ใครทำอะไรวะ
เจ๋งอะไรวะจะ
โอเคไปละไปเราเรียกไปกันเถอะ
ไปที่นากาไม่ใช่เหรออ๋อไปคู่เลยเอาไปด้วยกันด้วย
ไปคู่เลยไปคู่เลย ไปด้วยกันไปด้วยไกล
ไม่อยู่ที่ด้วยกันด้วยนะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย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  โอ้ Jesus เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นากา
หางมึงนี่เนาะ
ตีเดี๋ยวกูไหนไอ้ตีเดี๋ยวกูไหน
อ๋อพี่เตี๋ยโดนคุณไหน
ตายแล้วไอ้เหี้ย เลือดออก
ตีเดี๋ยวกูไหน
ไอตัวข้างหลังกูที่ทำอะไรเนี่ยฮะไล่ลำอะไรวะเนี่ย เอาแล้วมึงไปตีกันเองไอ้เชี่ยนี่
เมื่อกี้ลืมตัดทางเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
เออลืมตัดหางเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปได้ว่าไอ้มันข้าม stage อะไอ้
เราหนีก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาคุณนายคุณนาย
กูบอกเลยเมื่อกี้โอโดตีไม่โดนกูแต่พี่ตีตีโดนกูไอ้
โอ้ย
ยิ้มจับเลยนะยิ้มตอนแม่งก็ตายจับถึงมาแล้วกูไม่อยากสู้กับแม่งแล้ว
โอ้ย
มันจะฆ่ามันจะไหนเยอะ
ต้องฆ่ามัน
เฮ้ย
เอาล้มมาสบายแล้วกูไม่ต้องมีใครเสือกแล้ว
ถ้ามังกรมันเป่าอยู่ที่ไปเยอะ
เฮ้ย พี่ตี
โอ้ย
มีสักครั้งไหมที่พี่ควงขวานแล้วมันจะไม่โดนโลกกูเนี่ย ฮะมันจะมีสักครั้งไหม
โดนหน้ากูเลย เฮียอะไรเนี่ย
โอรา ว่าไงนี่แหละจิ้มหน้าแม่งนี่ โอ้โหยังจะโดนกูอีก
สะบัดแต่ขวานได้เลย
อ่ะพี่ตีไม่ใช้ไม่อ้าว
เอา
พี่ตีไม่ใช้ดาบแล้วเหรอพี่
นี่แหละจังหวะที่ใช้ดาบกู เอาล่วงอีก
เอาล่วงอีกก็สวยโอ้ยพี่ตี
อะไรวะ
โอ้โห กูล้มเลย
ผมนี่ล้มเลย
ไปไอ้เราไปแล่หางกันเถอะ
ไปเถอะ
บูม
ลงก่อนด้วยทีนึงหางอยู่ไหนวะทางนี้เนาะ
ไหนวะพี่
เกอร์เต็มเลยน่ะ
ลิงเกอร์เต็มเลยเยอะพูดที่เสนากายเยอะ
เฮ้ยไม่ไอ้ไม่ลำบากเลยใช่ไหมไอ้
มากเลย
เป็นอะไรกันเราไม่เข้าไปอยู่ด้วยกันเนี่ยไอ้เหี้ย
กัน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 
มันกัดกัน
นี่ถือกันที่ประตูทางธรรมชาติเนี่ย อู้ยยังไงวะเนี่ย
โอ้ยไอ้ไม่จะบอกกูเหนื่อย
กูก็เหนื่อยทั้งมีชีวิตจริงในเกมเลยเฮีย
เฮ้ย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 
กูได้ไงวะเนี่ยกูได้ไงวะเนี่ย
โดนได้อย่างไร
คนมันพ่นสักอย่างใส่
โอ้ยเหี้ยครึ่งหลอด
ถ้ามังกรไม่ค่อยแรงอะไรเว้ย
นากาไหมอะ
ยิ้มกันมังกรหรือเปล่าตัวยิ้ม
ไม่ใช่มันหมดเร็วมากเลยก่อนเนี้ยถ้าเกิดกูไปสัตว์แต่กูกินดีกว่าไอ้เหี้ยเสียจังหวะกูอ่ะ
อ้าวเหี้ยมา
นากาไอ้เหี้ย
นากาไง
กัดหน้าแม่งเหี้ยแหกปากแกะกัดแม่ง
พี่ตี เอา
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเยอะ
ตลกแล้วมึงตลกแล้ว อย่านะ อ้าวจังหวะนี้ก็ ไม่ขี่
ชื่อกลัวไม่ได้กันมาก่อนเลยชื่อกลัวกันชื่อ
จับมันนี้มันพ่นใส่กูแล้วโอ้ย
กลัวกันไฟให้กันจริงๆอ่ะ
กันไฟเหรอ โอ้ไม่ขี่โอ้ยโอ้ย
ของกูลาฮารอสของกูลาฮารอสกับไปนัดอะกลัวมันน่าก็กันไฟแหละ
อ่ะ
โอ้ยเหี้ยโดด
โอ
โอ้้
โอ้ย
ยแก๊สยาสลบไอ้เหี้ย
กูมาทำมาอ้าวหายเฉย
กูตีอยู่ไอ้เหี้ย ระยะดาบกูกว้างอยู่พี่
เฮ้ยหยุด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 
ว่ามันทุ่งไอ้เหี้ยแล้วกูลงดาบไปแล้ว
หลับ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 อ้า
ออกคอมโบไปแล้ว
ลงดาบไป แล้วไอ้เหี้ยกูลงดาบ
มันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้ไอ้มึงต้องเข้าใจมันหยุดไม่ได้
กูลำดาบแล้ว
ไปแล้ว ดาบ
ดังปึ้ง
เป็นไงพี่ตี
โอ้ไม่ตีเป็นไงเรื่อง
โอ้ย
เป็น
อะไร
ไงพี่ตี
ทำเลยกู
เป็นไงวะพี่
โอ้ยกูจะตายหายแล้วไอ้สัตว์ จะทำอะไรกูได้หนาวะ
โอ้
เฮ้ยมันเอ้ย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 กูจะเริ่มจับทางได้แล้วไอ้สัตว์เนี่ยตีกูไม่ค่อยโดนตีกูไม่โดนหรอก
ย
เริ่มจับทางแล้ว
โอ้ยอย่า
เริ่มจับทางอะไรเงี้ย
อ๋อ
มึงเหนื่อยหน่อย
โอ้
ปกติเราก็เราส่วนใหญ่อยู่ใกล้ๆแม่งตีไม่ค่อยโดนเนี่ยอยู่ใกล้มันตีไม่ค่อยโดนเนี่ย
อ๋อ เขาก็เลยต้องอยู่ใกล้มันเข้าไว้ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆส่วนใหญ่มันตีไม่ค่อยโดนนะ hitbox มันเล็ก
โอ้ยอย่า
โอ้
hitbox มันเล็กเว้ย
โอเค
มันเร็วแต่ hitbox มันเล็กไง
ยากูจะ อ้าว
อย่ามาที่มาที่อุ้ยอย่าไปอด อุ้ยอย่าอุ้ยอย่าโอ้แตกเลย
เฮ้อ
เอาเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ
กูโดนอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแตกเลย
อะไรวะน่ะ
ประกายแสงไง
แต่เลือดเต็มเนี่ย
ประกายแสงมึงโดนตีไปก่อนทีนึงมึงโดนประกายแสงสามไอ้
เมื่อกี้กูกันอยู่
ประกายแสงซับ
ที่แรกกูกันอยู่
ให้กันเลยมันอะไรดูด้วยโอบดิขนาดมันกันดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ขนาดกูกันดิ ว้าว แล้วพี่ตีไม่มาตีกูอีกไอ้ชิบหายดิ
เอ้ย โอ้ยขอยืม
โอ้ย
เออ
โล่เก็บแท็กหน่อย
โอ้ยเชี่ยเอ้ย มายืมมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ให้กูตั้งตัวก่อน
เอา
นูเบอรี่อยู่ไหนวะ
เอาแต่กูจิ้มไม่โดนพี่ตีพวกเลิกลำดาบสักทีดิ
ชิบหายเลยกินได้รู้เส้นกูได้ไหมเนี่ย
วิ่งไปเลย
โอ้ย
เอาวิ่งมาหาพี่ตีแล้วนั่นแหละสุดยอดมาก
โอ้ยหมด โอ้ย
เออนั่นแหละ
ไม่โดนเฉยเอาพลาดหมดเลยเอากูรอดหมดเลยเอา
เอ อไม่ขี่ด้วยอะไรกันนี่ ยังไงเยี่ยมจับทางได้แล้วใช่ไหม
ตายแล้วเนี่ย
ชุดอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะเยี่ยมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไปหากู โอ้ยอย่านะเว้ย
ไอ้เหี้ยจับทางนี่แล้วถ้ากูจับทางได้กูก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> ทำไมวะพี่
กูจับทางได้กูก็โดนเหมือนกัน <laughs> กูก็โดนเหมือนเดิม
อะไรวะ
ทำไมวะพี่
<laughs> ทำไมวะ
ทำไมวะ
เอง กดจะตีลังกาได้แม่งกระโจนใส่กูไปแล้ว ไม่เห็นใช่ไหมอ๋อมันไม่ได้อยู่ตรงนี้โอเค
จะตายอ่ะ
อ๋อมันจะตายมันจะไปนอนแล้วนี่หว่า
ตายเหรอวะตอนไอ้ผ่าน
เออ
ใช่ใช่เหรอ
จะตาย แล้วมันอีกแล้วเมื่อกี้
เอาเหรอกระเพกเหรอทำไมตอนมันวิ่งมันวิ่งไปเร็วจังเลย
อ๋อกระเพกแล้ว เออมันดูแบบมันดูกระปี้กระเป๋าจังวะ
วิ่งไปเร็วจังเลยมันวิ่งเร็ว วิ่งเร็วมากเลยไอ้ไม่น่าให้มันกระเพกเลยวะ
กูเห็นมันก็ผิดนะ
หรือวะ
เหรอ
อาจจะเหมือนที่เก๊กไอ้ที่มันเหมือนกระเพกเฉย
เนี่ยกูเห็น มันขึ้นกระโหลกแล้วเนี่ย
ไอ้กระเพกตรงไหนวะพี่
เอาเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยอะไร
ตรงไหนวะ
ไอ้พวกนี้นี่ กระเพกตรงไหนวะ
กะโหลกมึงอยู่ไหนอะพี่กูไม่เห็นที่อะไรเลย
โอ้
กูไม่เห็นกระโหลกมันเลย
กูเห็นกระโหลก
ไอ้กระโหลกกูเรียกว่ากระโหลกเห็นว่าเพิ่งลาครั้งแรกไงเราไม่รู
เอาล้ม ไอ้ทุย้ไม่ใช่ล้ม สะดุ้ง
ไม่รู้หรอกูต้องไปกูหายกูหลบกระสุน
มันสะดุ้งมันสะดุ้งมันสะดุ้ง ไอ้เคียพี่ตีมึงอย่ามาตี
พิเศษแล้ว
ไม่ถ้าเก็บรอยเยอะก็รู้ได้เหมือนกันเว้ยเก็บรอยเยอะก็รู้ได้เหมือนกันเว้ย
หลังกู
อืม
เอาคี
เยี่ยม
เออแต่กูคอมโบไปแล้ว
เอาเฮ้ยไปนู่นเลย
จะขึ้นไปข้างบนทำไม
เสียงอะไรดังกึบดังตุบเมื่อกี้เดี๋ยว
เอา
มันอาจจะใกล้ตายแค่ไม่ได้นอนเดี๋ยวตัวที่นี่มันอาจจะไม่นอนก็ได้
ไม่นอนอ่ะ
อืม
อ่ะ
ฮอนคูเนี่ยลงที่หน้านะจะเอาฮอนคูที่หน้านะ
โอเค อ่ะโอเคเต็มที่เต็มที่เต็มที่อ่ะกูไม่ตีกูไม่ตีเพราะว่ากูตีไม่ได้แน่นอน
มันกูถอยกูเลย
โอ
กูจะถึงนี่เหรอวะ
้ย
กูจะโดนเบรกแน่นอนไอ้
โอ้ยอยู่นิ่งเป็นไหมเนี่ย
โอ้ย ไอ้โอโดการอนคืออยู่นิ่งๆด้วยเหรอ
มึงเนี่ยเพื่อนจะร่างเก่าได้อะมึงเนี่ยติดตันอะไรมันตั้นติดตันอะไรสักเดียว
เออ อ่ะกูพุ่งใส่มึงอย่างเดียวแล้วคราวนี้อ่ะ
เฮ้ยยา
ทำมา เอ้ย เอ้ยเย็บใส่ใครก็ไม่รู้อ่ะ
มึงยังเมื่อไหร่มึงจะเลิกกดกู
โอ้ย
เอาไปตีไปไหนวะ
พี่ตีหาย
สตันกูสตันแล้ว เฮียเออเออ
ทำไมเลือดพี่อยู่แค่นั้นฮะพี่ไปทำอะไรมา
ไม่ยอม ไม่ยอมเว้ยกูจะทิ่มหน้ามึงให้ได้
เออ
ไม่ไง
เอ้ย
บึ้มเลย จบอย่างสวยงาม
จบอย่างสวยงาม
เหี้ย
มันน่าจะไม่นอนมันอยู่จากเราแล้วมันน่าจะ
ดาบกูกำลังแบบ
ไปไหนไฮ
ไม่นอน
อายไเดส
มันไอ้มันได้นอนแล้วไอ้
จ้า
มีคนได้แล้ววะ
เนี่ยอุ้ยใครติงไว้เนี่ย อีกแล้วเหรอ
กูไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มแล้ว
ไอ้เพื่อนมันได้นอนแล้วยาวเลย
อีกแล้วเหรอ
ยาวเลย
กูไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มแล้วพี่
<coughs> ไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มแล้วเหรอ
นั่นไง
น่ะน่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> กูก็ไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มอีกแล้ว
พวกนี้มันยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องฉลอง
มันจะเกินไป
นี่
เฮ้ย
แล้ว
แน่ไอ้เคีย
ได้เหรอโอ้อยากล่าหลายตัวเลยพี่อยากล่าหลายตัวแล้วพี่ไป
เออไปไปไป
เออ
<laughs>